ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะครับ กลับมาพบกันในวันนี้เราอยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ patch ใหม่ก็ได้อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าความสามารถของนิลกาฬจะถูกปรับนะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้เลยนะฮะว่าปรับเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้ามาลองแล้วกันนะฮะว่าความสามารถกรงเล็บอสุรกายของนิลกาฬจะถูกปรับอะไรไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะฮะ ไปหาห้องกันเลยดีกว่านะครับ มาครับวันนี้เล่นเป็นผีกันนะฮะ และตัวละครในวันนี้ก็คือนิลกาฬนะครับ ได้ด่านหนองน้ำนะ เดี๋ยววันนี้สิ่งสิ่งที่อยากจะลองจริงๆนั่นก็คือความสามารถนะของนิลกาฬนะครับ ที่เขาบอกบอกว่าปรับไปนะ ก็อยากรู้ว่าจะปรับยังไงนะฮะ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือ นิลกาฬตัวใหญ่มากนะ เล่นนิลกาฬทีไรรู้สึกว่าตัวละครบังจอไปหมดเลยนะเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> มันบังจอไปหมดเลยนะ มาครับ พังให้หมดเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ perk อะไรมาเลยนะเพื่อนๆ เพราะอะไรนะ ลืมใส่ <laughs> ลืมใส่ perk มานะ เราจะเล่นกันแบบเปล่าๆเปลือยๆเลยนะจ๊ะวันนี้ no perk นะจ๊ะ อ้าวหวัดดีจ้า ใครเนี่ยปิดประตูเลยเหรอ อ่าซีบิงใช่ไหมฮะ เป็นน้องซีบิงหรือเปล่าฮะ โอ้โห ไม่ใช่นะ ใครอะลุงยามป่ะนาเป้ป่ะนาเป้นาเป้จ้านาเป้นาเป้นาเป้ไปไหนแล้วอะฟุตฟิตฟุตฟิตครับ กลิ่นหายไปแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับ ไปพังประตูต่อแล้วกันนะฮะ แต่กลิ่นนาเป้หายไปแล้วนะเมื่อกี้อะหายไปไหน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ พังให้หมดไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาล่านะเพื่อนๆนะ มาครับ ตามรอยกันครับ อ่า อยู่นั่น อยู่นั่น อยู่ตรงนั้น ซีบิงอยู่ตรงนั้น อ้าว <laughs> ก็ยังฟันสั้นเหมือนเดิมนะนิลกาฬนะ โอเค โดนไปทีนึงแล้วครับ เอาไปไหนแล้ววะ <laughs> อืม อะไรเปลี่ยนไปเพื่อนๆ เปลี่ยนไปมะ ฟันเหมือนเดิมไหมฮะ ผมรู้สึกว่าเขาฟันเหมือนเดิมปะ ตามครับ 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 เอาไปนู่นแล้ว โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครใครใคร ตามต่อนะฮะ เราต้องตามอย่าให้หยุดนะครับ เดี๋ยวเขาจะ recover stamina ฟันเข้าไปทีนึงครับ จะไปไหน อุ้ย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 มีคนมาช่วย มีคนมาช่วย ไม่ได้นะครับ เราต้องตามต่อนะฮะ stamina เขาจะได้หมดนะครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวซีบิงจะวิ่งไม่ได้แล้วนะครับ ฟันโดนแล้วนะครับ ทีนึง ซีบิงจะตุ๋ยไหมซีบิงจะตุ๋ยไหมซีบิงปิดประตูเอ้ย ไม่ปิดเหรอ ผมนึกว่าเขาจะปิดประตู โอเคนะครับฆ่าซีบิงได้แล้วนะฮะ แต่เหมือน skill ยังเป็นคล้ายๆของเดิมอยู่นะเพื่อนๆเอ่อเขาบอกเขาปรับ skill นิลกาฬไปนะครับกรงเล็บอสุรกายนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าเขาปรับอะไรไปนะฮะ ปรับ cooldown หรือเปล่าครับ ให้ใช้ได้ไวขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าฮะ นี่นะครับโดนแล้วนะครับทีนึงนะครับ ใช่ไหมเหมือน cooldown มันจะเร็วขึ้นใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่เขาปรับถูกไหมเพื่อนๆอุ้ยตีไม่โดน โอ้ยนาเป้วิ่งแล้วนาเป้ใส่เกียร์หมาแล้วนาเป้ไปนู่นแล้ว ขอตีนาเป้หน่อยทีนึงนาเป้ นาเป้ ตีได้หนึ่งทีนะครับโอ้โหนาเป้ นาเป้จะนาเป้จะ ดื่ม energy drink รัวๆไม่ได้นะนาเป้นะดื่มเยอะไปนะนาเป้นะ โอ้โห นาเป้ก็ดื่มไม่หยุดเลยนะฮะ energy drink นะครับเราก็ตามไม่หยุดเลยครับ ตามนาเป้ไม่หยุดเลยนะ ดักครับดักไปตีนาเป้นะครับ skill cooldown เสร็จแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยตีไม่โดน ขอทีนึงนาเป้นาเป้ตุยแล้วนะฮะ เท่าที่ผมสังเกตดูตอนนี้น่าจะเป็น cooldown ป่ะ ความรู้สึกผมนะสิ่งที่โดนปรับไปน่าจะเป็น cooldown นะเพื่อนๆเหมือน cooldown มันเร็วขึ้นนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแทนพิธีติดแล้วสองนะเดี๋ยวผมจะแย่นะ มาครับ ติมนะฮะ ตามไปครับตามติมอุ้ยซีบิงเดี๋ยวก่อนซีบิงซีบิงหาของเพลินไปนะ <laughs> ซีบิง ตามครับตามซีบิงครับ ถ้าซีบิงตายครั้งนี้คือตายจริงจังแล้วนะ ลงลงลงเอ้าซีบิงไม่ลงโอ่ง โอ้ยซีบิงไม่ลงโอ่งซีบิงเขาตัดสินใจพลาดนะเมื่อกี้ถ้าเขาลงโอ่งไปนะเหมือนเมื่อกี้เขาอยากจะแบบจุ๊บต่ออีกหน่อยหนึ่งอะนะ โอเคยังไม่มีใครมาเอาวิญญาณนะยามเลยเหรอ อ้าวเจอติมแล้วครับ ติมอยู่นั่นนะเฮ้ยแต่ไม่มีใครมาเอาวิญญาณนะยามจริงๆใช่ไหมเนี่ย ต้องมีคนมาเอาแล้ว เดี๋ยวจะไอ้นี่นะ ติมไปไหนแล้วฮะ โดนไหม โดนไหม เมื่อกี้โดนไหม นิพานะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนิพานั่งอยู่ตรงนี้ป่ะ นิพาเอาวิญญาณนะยามไปแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่นิพาเจนเจนดูเป็นนิพาได้ไงเนี่ย นี่นะครับซานต้าเจนนะเอ้าปิดประตูผิดหรือเปล่า นี่นะครับตีตู้แตกเลยนะ <laughs> ตามรอยเท้าไปนะจ๊ะเอ้ยยันอือโอเคมาไม่เป็นไรครับ ก็ต้องมีคนไปชุบแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับ ลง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 ไหมลงอกไหมลงอก ลงไปแล้วนะลงอกไปแล้วนะต้องรีบไปตามนะครับ เขาลงอกไปแล้วครับ ฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิตได้กลิ่นได้กลิ่นตามรอยเท้าไปครับ อุ้ยเลยเลยเลยจังหวัดเลย <laughs> จังหวัดเลย จังหวัดเลยก็มานะอ้าวแปะยันนะครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไม่ยอมนะครับ วิ่งเร็วอ้าวแตกนะครับ ตามเจนไปครับ เดี๋ยวติมต้องช่วยเจนอยู่แล้วนะ เราตามเจนไปครับ เจนจะแตกแล้วนะ เจนอีกทีเดียวก็ตุ๋ยเย่ปตานาเพ่ไอโกะนะเพื่อนๆ ตามไปตามไป โอ้เจน ยังไม่สงกรานต์นะจ๊ะ อย่าเพิ่งสาดน้ำรัวขนาดนี้นะ หรือเปล่า โอ้ยมีคนมาช่วยเจนนะ ไม่รอดนะครับ ใช่นะครับผมว่าความสามารถนิลกาฬน่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ พุ่งเป็นเส้นตรงนะครับ แต่เหมือนเขาจะลด cooldown ให้เรานะ เหมือน cooldown ของท่านิลกาฬจะใช้ได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ย ใช้ได้อีกแล้วปะหรือว่าเท่าเดิมเพื่อนๆ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันใช้ได้เร็วขึ้นนะ อุ้ยอุ้ยเลยเลยเลย เอ๊ะหรือว่าเท่าเดิม ยี่สิบวินี่เท่าเดิมไหมฮะ เพื่อนๆคนไหนบอกผมหน่อยนะว่า ความสามารถของนิลกาฬนี่คืออะไรที่เปลี่ยนไปนะ อันนี้ผมยังผมยังหาไม่ได้ <laughs> ลงไหมลงไหมอ่าลงแล้วลงแล้วลง ลงแล้วนะ เอาไปไหนอะอุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเก่งเกิน น้ำเป้น้ำเป้น้ำเป้จะตายแล้วนะน้ำเป้อีกทีเดียวน้ำเป้ครับ โอ้โหน้ำเป้ต่อยน้ำเป้บูเลยน้ำเป้ต่อยน้ำเป้บูลลี่ นี่นิลกาฬจุกนิลกาฬจุกโอ้โหเลยอีกแล้ว <laughs> ตีก็ไม่โดนนะ นี่คือเราจะเล่นสนุกกันแล้วใช่ไหมฮะโอ้โหวุดไปไหนเนี่ยวุดกันเพลินเลยนะเอาจริงๆตามครับตามนาเป้ไปครับอย่าให้นาเป้นะครับนาเป้ทีเดียวนาเป้ตายแล้วนะฮะเออนี่ครับแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นนะแล้วก็ใช้ท่าพุ่งทำลายตู้ไปเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เขาออกมาไม่ทันนะฮะนาเป้ก็ตุ๋ยเป็นเป็นรายที่สองนะครับโอเคมีคนสวนมาตรงนู้นอ้าวน้องเจนี่อุ้ยอุ้ยตีตีวุดตีวุดน้องเจนี่น้องเจนี่อุ้ยประตูเยอะเหลือเกินน้องเจนนี่จ๋าทำไมน้องเจนประตูเยอะจังเลยนี่นะครับใช้แผนเดิมนะครับแกล้ง